นี่กินจังซี่นี่
ว้าย
อิหยัง
เจ้าบ่ห้อยออกมาห้อยสิบ่ฮู้อีหยัง
อันไหน
อันนี้แล้ว
นี่แล้วมันกินยากบ่มีไผเคยกินจักเทื่อ
โอ้ยไผสิมากินจังซี่โอ้ยสกปรกล้างก็บ่ล้างโอ้ยเออจักมันไปกินขี้กินอีหยังบุนี่มาบุนี่
นี่ นี่ โอ้เบิ่งนี่เบิ่งนี่ พูดห้อง
โอ้ยเบาหน่อยโอ้ยเอออย่าอย่าอย่า
นี่ นี่เด้นี่นี่
โอ้ย สวัสดีจ้าบ่าวอุดรสาวอุดรจ้า มื้อนี้อยู่ทงอยู่ป่าคือเก่า มีคนสงสัยขี้สงสัยอีกแล้วว่า เพจนี่เพิ่นบ่กินละติว่าซั่นเอ้าข้อยก็กินทุกมื้อเด้อล่ะเจ้าก็ว่าแปลกๆนี่กินกินแน่นอนกินทุกมื้อล่ะพี่น้องนี่เด้มื้อนี้มื้อนี้มากินข้าวปลากินตำบักหุ่ง พุ่นน่ะบ่อยากเบ๊ปากหลาย <laughs> พุ่นน่ะน้ำจงลงอยู่พุ่นน่ะอุ้ยว่าแต่ว่าเถาะบ่าวอุดรเพิ่นว่าอั่นสิหาแนวมาสู่กินว่าซั่นหาแนวหาแนวยากแนวยาก แนวอยากหรือแนวยากที่เป็นแนวยากแล้วเบิ่งทรงว่ามาสู่กิน ว่าบ่มีผู้ใดกินว่าซั่นโอ้ยข้อยบ่เชื่อเลาดอกสมองเบมๆลูกกระจอกข่อยดอกบ่เชื่อเลา โอ้แล้วก็จักไปไสมาไสโอ้ยเดี๋ยวเทตำบักหุ่งท่าก่อนดอก โอ้ยพุ่นน่ะมึงดูพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ มึงเอาโลดตำบักหุ่งข่อยโอ้ยเว้าหลายกะมันกัดเปื่อยมันมันเปื่อยดอกมันเซ็ง เดี๋ยวเด้อ สากบ่ใส่แล้วก็โยนถิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> อุ๊ย คือสิโยนแฮงโพดว้ายไหลมาหาคือเก่าว้าย <laughs> เอาเอาเดี๋ยวเว้าหลาย พุ่นน่ะโอ้ยขอสิเท พุ่นน่ะมึงดูโอ้ยแต่แซ่บคักพุ่นน่ะพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ โอ้ยเสียงโคกพุ่นน่ะพุ่นน่ะน้ำแตกโอ้ยเออโอ้ย ออกมาแล้วโอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยเป็นแต่แซ่บแต่อยากขึ้นเนาะบัดนี้เนาะ ถ้าคนนี่มันนายอีหลีเด้อว่าอีหลีอันรอคอยการรอคอยนี่ข่อยละเบื่อแล้วนายแล้วเด้ออีหลี มันล่ะสิเซ็งก่อน ใส่ระบุแนวยากแนวอยากเพิ่นก็ได้สิมันโอ้ยหากินยากเนาะบ่าวอุดรก็ได้ อุ้ยอยู่ไสแล้วเนาะบัดนี้เนาะคนเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยพุ่นน่ะมา
โอ้ย นี่เด้แนวแนวกินเฮานี่
แนวหยัง
จักจั่นไง
เจ้าระวังระวังเด้อโอ้
โอ
ยน่ะข่อยว่าแล้ว
้ ห่วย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  เป็นจังซั่นล่ะบัดนี้โอ้ย
โอ้ย
จักจั่นจักจั่นหยังบ่มีน้ำเลย จับไว้
น้ำบ่มีจังไดเจ้าเอ็ดไม้ข่อยเที่ยเมื่อกี้นี่
มันสิบ่หลุดลงบนจักจั่น
เอาใส่
นี่เด้
ใส่มาแนวยาก
เอ้ายากเด้ล่ะ
โอ้ยมันน้องคนแนวหายากดอกกันนี่นะ
เอา จักจั่นนี่แหมมันหายากดิ
โอ้ยเขาได้กินบ้านบ้านเมืองเพิ่นสิว่ามันยากอีหยังอีก
โอ้ย
มีส่ำนี้ติแนวยากมีส่ำนี้บ่
ซ้ำนี่แหละเนาะ
โอ้ยจักจั่นว่าแนวยากว่าซั่นมันแม่นของหายากแล้วนี่นะมันได้ข่อยก็กินอยู่แม่นเขาบ่กิน
ก็นี่เด้นี่กินจังซี่นี่
ว้าย
อิหยัง
เจ้าบ่ห้อยออกมาห้อยสิบ่ฮู้อีหยัง
อันไหน
อันนี้แล้ว
นี่แล้วมันกินยากไม่ไผเคยกินจักเทื่อ
โอ้ยไผสิมากินจังซี่โอ้ยสกปรกล้างกับบ่ล้างโอ้ยเออจะมันไปกินขี้กินอีหยังบุหรี่มาบุนี่
นี่ นี่ โอ้เบิ่งนี่เบิ่งนี่ ปวดห้อง
โอ้ยเบาหน่อยโอ้ยเอออย่าอย่าอย่า
นี่ นี่เด้นี่นี่
โอ้ย
อืมห้องในปากเลย
ว้ายห้องว้ายแตกเถื่อเสียว
อืม
จะจะไปหาเอ็ด
อิหยัง
จะจะไปหากินจังซี่
เป็นหยัง
มันของดิบตัวนี้นะ
อิหยัง
มันเป็นพยาธิ
พยาธิ
เจ้าบูจักบอกความเป็นพยาธิมันเป็นพยาธิเนี่ยของของดิบๆเนี่ยเอิ้นของดิบๆของสดๆสดๆดิบๆเนี่ย
หืม
โอ้ยข่อยว่า
ห้อง ห้องโกเก
กลุ่มสาธารณสุขต้องเข้าแล้วล่ะเจ้านี่เด้อ
อืมบินอยู่ เบิ่งนี่เบิ่งนี่
ว้าย
บินอยู่นี่เบิ่งเด้อ
โอ้ยตะมุงข่อยจะเสียเอามาเก็บเนี่ยกับจักจันว่าซั่น
อ่ะ
ว้าย
อืมแซ่บเลย
โอ้ย เจ้าก็หายไปทั่วที่ทั่วแดนเนาะเจ้าเนาะ
เอา
โอ้
อันไหนสนะ
ย มันมีพยาธิเจ้าหมูจักมันนี่ของสดๆนี่มันดินเดียวเดียวเดียวนี่มันมีพยาธินี่ห้องวีวีอยู่นี่นี่เห็นบ่นี่มันมีพยาธิมันยังไม่ได้รับการปรุงสุก
เอาเฮ็ดจังได
ต้องไปทำความสะอาดล้างล้างมันแล้วก็ไปคั่ว คั่วให้มันสุกกันตัวเนาะ โอ้ย หาแนวมาให้กันกินดิบๆคอยแม่นปอบเด้ โอ้
อิหยัง
ยอย่าหากินจักซี่ยังวะ
อืม
โอ้ยโอ้ยปล่อยมันไปปล่อยมันไป
อืมกินดูแล้ว
โอ้ยเจ้าก็เป็นโรดีพ่อแดนเนาะโอ้ยผู้ใดพามาหากินซั่นโอ้ยข่อยนาย
เรื่องเด้อ โอ้ยแสบขึ้นอย่างนี้ เบาดอกเศร้าดอก
โอ
เนี่ย้
นี่ล่ะตัวพยาธิเลยเหรอเขาจะบอกให้เออ
ที่
เว้ามานี่บ่บ่รู้เรื่องได้เจ้านี่เนาะโอ้ยตำหุงดีๆเอามาเสียมืด มันต้องไปขัวก่อนเจ้าหมูจักว่าการปรุงสุกเจ้าบ่รู้จักบ่
จากอยู่ก็ไปปรุงตัวเฮ็ดจังไดซั่นน่ะ
อุ้ยท้ายละคอยไปหากระทะก่อน
อื้อหือ อิหยัง
อู้
อิหยัง
ยเหงือดไหลมาขัวทันแล้วเนาะ
เออ
อุ้ยคุณน่ะเออ อุ้ย
เออ
เหงือดไหล
เอาไปครับ
ทาเด้อ
เออ
แม่นมากินจนหมดเด้
อืมครับ
โอ้ย โอ้ย ยากยาก
อืม
นาย คิดได้จังใดกินสดๆว่าซั่นห้องแตกเสี้ยวๆอยู่โอ้มีแต่แนวพยาธิตัวหั่น
อืม เบิดแล้ว โอ้ย
โอ้ยเงืดเบาดอนอือ เอานี่กระทะข่อยเอามาแล้วเนี่ยเตรียม
เอามาหยัง
เอา ไปใส่จักจั่นน่ะ
กินมาแล้ว
เอาเอาจะเข้าเรื่องนั้นเบาอุดร
เอา
ฮะ
กินมาแล้วไหม
ข่อยไปเอาอันนี้กระทะมาข่อยว่าสิมาขัวกิน
แซ่บ มันเบิดแล้วไหม
จะคือโพดคือโพดแท้
เอา
มันเกินไปเลยได้เบาอุดร
เบิดแล้ว เหลือแต่ส้มตำนี่แหละ
โอ้ย
เบิดแล้วเบิดแล้ว
อย่าว่าถูกไปอันถุงนี้เจ้ากินผู้เดียวนะ
อืมเดี๋ยวบ่กี่ตัว เบิดละ
เจ้าสิม่อมมันแรงอยู่บ่นี่นะ
หืม
ไปไปไปข่อยว่าข่อยพาเจ้าไป ทายพยาธิเถอะข่อยว่า
บ่
ข่อยว่ามันบ่คืออะเจ้านั่นน่ะ ข่อยย่านเจ้าเจ้าบ่ม่อมอันอันอันนี้หนาวนี่ว่ะ
ไปสั่นไป
โอ้ยทายพยาธิไปไปไปเฝ้าไปเฝ้าไป
โอ้ย
โอ้ยคนเหนียว
มันแซ่บแหม
ปาด ข่อยว่ามันแมงมันอยู่ท้องปาดท้องวอดวอดวอดเลย
ห้องได้ห้อง
ท้องเลยท้องปาดไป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 ว่าข่อยคืออีตนศาสตร์เจ้าแถวบัดเนี่ย
อืมแซ่บคือหยัง
โอ้ย เขาซาบ่ได้ผัวรอว่าซั่นผัวงูตัวนี้